ค่ะสวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราวาดกลีบดอกกันใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราจะมาประกอบดอกเข้ากับกิ่งก้านของต้นดอกเหมยกัน ดอกเหมยที่วาดกันครั้งที่แล้วอะค่ะ ไปดูกันค่ะ เตรียมเอาไว้ก็คือ เราจะวาดด้านที่หน้า เรียบๆนะคะ จะไม่วาดด้านที่หน้าหยาบ พู่กันจุ่มน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ ผสมหมึก การผสมหมึกเราจะใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ เห็นเป็นมิตินะคะ วางแบบนี้นะคะ เหมือนกับกิ่งไม้อะค่ะ เราลองนึกภาพถึงกิ่งไม้ อาจจะเพิ่มสีลงไปนิดนึง นี่ค่ะ เอียงปลายพู่กันแบบนี้นะคะ เฉียงเฉียง ให้ลงหมึกแบบนี้ไปก่อน ลงสีที่มันเข้มขึ้นนะคะ ถ้าพู่กันแห้งก็แต้มน้ำนิดเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ ตกลงมา กิ่งเล็กๆ หมึกอาจจะ น้ำในพู่กันอาจจะเยอะ เราก็เอามาแต้มๆตรงจุดที่เขาขาดๆนะคะ อันนี้เป็น เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพู่กันจีน ทีนี้พอเราได้ได้ด้านในของตัวกิ่งแล้ว เราจะเขียนขอบ เราจะมาใส่ขอบด้านหลัง แล้วก็ ทำกิ่งที่แตกออกไปนะคะ ต้องใช้หมึกที่แห้งนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นพู่กันเราควรจะแห้งหน่อย เห็นไหมคะ เราจะใช้พู่กันที่แห้งเหมือนเป็นลายเส้นนะคะ ทำเป็นขอบของเขาเอาไว้ แล้วเราก็จุดนะคะ จุดตรงไหนที่เรามองดูแล้วมันไม่สวย เราก็เหมือนกับไป ลบจุดตรงนั้น ตัวนี้เขาเรียกว่าไทแต้ม ไทเตี้ยม มันเหมือนกับเป็นลาเป็นมอสของของต้นไม้ที่เก่าๆอะค่ะ ด้านนี้เหมือนกับอยู่ใต้กิ่งกิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นสีเขาจะเข้มนิดนึง เหมือนโดนกิ่งใหญ่บดบังลงมาหน่อยนึง ก็สีเขาก็จะเข้มกว่า เหมือนอยู่ใต้ เหมือนคือเราต้องมีการจินตนาการร่วมไปด้วยนะคะ นี่เราจะใส่กิ่งก้าน พยายามใช้หมึกแห้งๆนะคะ คนอาจจะงงว่าตรงนี้ไว้ทำไม เดี๋ยวเราจะวาดดอก ดอกเหมยเสริมเข้าไปตรงนี้นะคะ เริ่มจากกิ่งก้านตัวใหญ่ๆนี่ก่อนเนาะ แล้วถึงค่อยมาลงตรงกิ่งที่สอง แล้วค่อยมาใส่กิ่งเสริมๆเล็กๆพวกนี้นะคะ ก็สามารถจะแล้วแต่จินตนาการว่าจะใส่กิ่งก้านไปด้านไหนยังไงได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาประกอบดอกที่ที่เรียนกันไป ทุกท่านคงได้ฝึกกันแล้วนะคะ ก็เอามาประกอบใส่ลงไปในตัวนี้ ดอกเหมยจะกลีบของดอกเหมยจะสีอ่อนกว่ากิ่งก้านนะคะ เพราะงั้นพู่กันเราก็ล้างหน่อยเนาะล้างสีพู่กัน สามารถใช้พู่กันอันเดียวนี่ทำได้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งก้านได้เลยนะคะ น้ำในพู่กันเยอะเราก็จะสับออกหน่อยหนึ่ง ให้ทดลองปาดลงไปในจานสีก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าสีตรงพู่กันเนี่ยอ่อนหรือเข้มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองไปฝึกทำกันดูเนาะ ก้านนะเราอาจจะฝึก อาจจะไม่ต้องตรงแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ สามารถที่จะให้เขาไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่ความรู้สึกของเราได้นะคะ มีหนักมีเบาเนาะ ก็จะได้ดูมีมิติขึ้นนะคะ เวลาเราวาดกิ่งก้านของเขาอะ ต้น ต้นไม้ของพู่กันจีนสังเกตนะคะ ว่าเราจะมีสีเข้มสีอ่อน นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะลงสีเข้มก่อนก็ได้ ถ้า พอสีเข้มเสร็จแล้วเนี่ย พอสีเข้มเริ่มแห้ง เราถึงค่อยลงสีอ่อน ก็คือหมึกพู่กันมันเริ่มหมดสีแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาไปผสมน้ำนิดนึง แล้วก็เอามาปาดทับลงไปในสีเข้มได้เลย แต่ต้องให้หมึกสี สีดำแห้งสนิทก่อนนะ ถ้าไม่แห้งเนี่ย เขาก็จะแบบ เบลอไปหมดเลย ก็คือแบบซึมไปหมด แต่ถ้าแห้งแล้วเนี่ย เราลงหมึกสีอ่อนลงไปเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยกระจายออกมามากนะคะ ให้มี มีช่องว่างบ้าง ให้มีสีขาวบ้างนะคะ หรือไม่ก็เราลงสีอ่อนไปก่อน พอลงสีอ่อนเสร็จเนี่ย สีอ่อนแห้งแล้วเราค่อยเอาหมึกที่แห้งๆ คำว่าหมึกแห้งหมายถึงว่า หมึกที่ เราชุบมาแล้วโดยไม่ผสมน้ำนะคะ อันนั้นคือเขาเรียกว่าหมึกแห้ง เป็นหมึกแบบสดๆ แต่ แต่ไม่ใช่ว่าเอาเต็มพู่กันนะ แค่แต้มปลายนิดเดียวนะคะ แล้วจุดจุดเล็กๆ จุดดำๆเหล่านี้ค่ะ นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของต้นไม้ที่เหมือนเก่าแก่ เหมือนกับต้นไม้กิ่งไม้ที่ขึ้นราอย่างนั้นนะคะ ก็จะดูแล้วจะมีมิติขึ้น แล้วสังเกตนะว่าดอกอ่ะก็จะสีอ่อนกว่าต้นไม้กิ่งไม้ เห็นไหมคะ ถ้ากิ่งเล็กๆเขาก็จะสีเข้มขึ้น ถ้าดอกกิ่งสีดำเหมือนกันหมดเลย มันก็จะไม่มีมิติขึ้นมา อันนี้พอดอกเบา กิ่งเขาก็จะเด่นเสริมขึ้นมา เขาก็จะสวย ใน อี พี หลังๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการใช้สีเพิ่มวาดเป็นภาพออกมาเลยนะคะ มีอาจจะมีนกมีผีเสื้ออะไรประกอบลงไปด้วย แต่ตอนนี้ขอให้ฝึกวาดแบบนี้ให้ได้ก่อน วาดขาวดำให้ได้ก่อน ช่วงแรกๆจะสอนในเรื่องของการวาดขาวดำก่อนนะคะ จริงๆดอกเหมยเราจะมีหลายสีมากเลยนะคะ มีสีขาว สีชมพู สีเหลือง สีเขียวอ่อนๆ หรือว่าสีแดงเป็นต้นนะคะ ครั้งต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกในการลงสีของดอกเหมยกัน แต่อันนี้ครั้งแรกเนี่ยขอให้ทุกท่านฝึกในเรื่องของการวาดสีขาวดำไปก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้เขียนลายเส้นได้แม่น เวลาลงสีจะได้สวยนะคะ แค่ขาวดำนี่ก็สวยแล้วนะ นำไปใช้วาดลงบนผ้าบนอะไรต่างๆได้แล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการฝึกนะคะ ครั้งต่อไป อี พี ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะรู้สึกจะเป็น อี พี ที่สองเนาะ ที่บอกเอาไว้ว่าการวาดพื้นฐานของพู่กันจีนขอให้ได้สักสี่อย่างก่อน ก็คืออันแรกเขาเรียกว่าสีสีบุรุษ อ่า อันนี้ก็คืออันแรกนะคะ บุรุษแรก จะเรียกบุรุษเหรอ น่าจะเป็นสตรีเนาะ <laughs> ดอกเหมยอะค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราได้แล้วนะคะหนึ่งอย่าง เพราะงั้นเหลืออีกสามอย่างนะคะ มันจะมีไผ่นะคะ ก็มีดอกเหมย แล้วก็ดอกกล้วยไม้ ดอกเก๊กฮวย เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเล่าดอกเก๊กฮวยกันนะคะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ